พูดถึงหนึ่งในเวอร์ชั่นของเกมเศรษฐีนะครับที่ นะมีได้รับความนิยมอย่างมากนะครับในออสเตรเลียนะครับได้แก่ Millionaire Hot Seat นะครับเป็นเกมเศรษฐีที่6คนนะครับแข่งตอบคำถามในเวลาอันจำกัดนะครับถ้าไม่ไหวก็ข้ามแค่นั้นเอง <laughs> นะครับแต่ถ้าตอบผิดตกรอบนะครับและสร้างความลำบากให้คนอื่นนะครับเพราะว่า เงินรางวัลขั้นสูงสุดจะหายไปด้วย <laughs> นะครับ ซึ่ง ที่ออสเตรเลียเนี่ยเราเคยนำเสนอไปแล้วว่า เขาทำถึงประมาณสักพฤศจิกาปี 23 นะครับก่อนที่จะเปิดทางให้กับ Tipping Point ออสเตรเลียนะครับออกอากาศในปลายเดือนมกราคมปี 2024 แต่ ในช่วงนี้มีกระแสข่าวกลับมาครับว่า Millionaire Hot Seat จะกลับมาในออสเตรเลียอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งไม่นานนะครับหลังจากที่เรานำเสนอเรื่องของ Millionaire Hot Seat จะมีเวอร์ชันอังกฤษนะครับเป็นของตัวเองกับเขาด้วย <laughs> ฮะ นี่ นะครับ Millionaire Hot Seat อ่ะ ถามว่าเอ๊ะมันจะกลับมาเหรอกลับมาลงช่องเดิมหรือเปล่า ไม่ครับ ลงช่อง Network 10 ช่อง 10อะฮะ ลงช่อง 10 ช่องเดียวที่มีDeal or No Deal ที่ on อยู่ณเวลานี้นะครับแล้วก็อีกหลายๆรายการนะครับก็คือโดนดูดไปอยู่นู่นหมดเลย <laughs> นะครับ แม่รายการดังๆไปอยู่นู่นกันหมด ซึ่งรายการนี้นะครับ มี ผู้ผลิตนะครับได้ผู้ผลิตแล้วก็คือบริษัทชื่อว่า Curio Pictures นะครับก็ในเครือโซนี่นั่นแหละเจ้าของลิขสิทธิ์ นะครับก็คือเหมือน ให้เหมือนลงมาทำเองเลย นะครับซึ่งตอนนี้นะครับกำลังเปิดรับสมัครผู้แข่งขันอยู่ แล้วก็จะมีการถ่ายทำที่เมลเบิร์นนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ นะครับซึ่งจะ on คนละเวลากับ Deal or No Deal ซึ่ง Deal or No Deal ของเขาในเวลานี้ก็อยู่ประมาณสัก5 โมงกว่าๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดขออภัย นะครับมันอยู่ราวๆ5 หรือ 6 โมงเนี่ยอยู่สักที่หนึ่งตรงเนี้ย นะครับ ซึ่งเผื่อใครไม่รู้อีกนะฮะ Millionaire Hot Seat นะครับก็เป็น spin-off ของเกมเศรษฐีปกติหรือว่า Who Wants to be Millionaire นะครับออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2009 นะครับทางช่อง Nine Network มีพิธีกรนะครับชื่อว่าคุณเอ็ดดี้แม็กไวนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกฮะผู้แข่งขัน6คนตอบคำถาม4ตัวเลือกนะครับทั้งหมด15ข้อแต่มีเวลาจำกัดนะครับ5ข้อแรก15วินาที5ข้อต่อมา30ข้อ5ข้อสุดท้าย45ตอบถูกก็ได้ขึ้นต่อไปตามขั้นเหมือนเกมเศรษฐีปกติทั่วไปตอบถูกหมดรับ1ล้าน ถ้าตอบไม่ทัน นะฮะตอบไม่ทันจะมีตัวช่วย1ตัวก็คือข้ามตัวนั้นจะใช้อัตโนมัติถ้ามีนะครับแต่เมื่อกลับมาแล้วได้ยังผิดอีก หรือว่าหมดเวลาหมดอีกก็ตกรอบไปเลยและเงินรางวัลขั้นสูงสุดหายไปเลย1ล้านและหล่นมาเป็นขั้นที่14 13 12 11 10จนกว่าจะเหลือคนสุดท้ายคนเดียวนะครับผม นะครับขั้นการันตีมีอยู่ข้อหนึ่งคือขั้นที่5ถ้าผ่านไปได้ปั๊บคนสุดท้ายที่ยังอยู่นะครับก็จะได้อย่างน้อยตรงนั้นแน่นอนแล้วก็จะเล่นเพื่อเงินรางวัลขั้นสูงสุดที่มีณเวลานั้นนะครับ โดยรายการก็จะมีนะครับ รายการได้ออกอากาศไปแล้วนะครับกว่า 2,600 ตอนนะครับเพราะเขาออกจันทร์ถึงศุกร์ นะครับในช่วงปี 17 นะครับก็จะมี ช่วงเพิ่มขึ้นมาเพราะรายการมันได้เวลาเพิ่มไป1ชั่วโมงจากครึ่งชั่วโมงนะฮะก็เป็นช่วง Fastest Finger First นะครับตอบคำถาม15ข้อเพื่อเอา 1,000 ดอลลาร์นะครับเก็บไว้เหลือจะไปได้ตัวช่วยก็ได้ นะซึ่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร ใครจะพิธีกรคนใหม่ ใครจะเป็นพิธีกรคนใหม่อันนี้น่าสนใจมาก ส่วนอังกฤษอันนี้แน่นอนนะครับเจเรมี่คลาร์กสันอันนี้เข้ามาเป็นแน่ๆแต่ว่า จะลักษณะคล้ายคลึงหรือจะต่างกันจากออสซี่ขนาดไหน อันนี้ต้องมาดูกันนะครับอ่ะ